安全区已经出现。
แล้ว น่าจะมีตัวตึงเยอะเลยอ่ะพอขึ้น legend มาเนี่ยน่าจะ เจอนรกแน่ๆ ฮึม ลงเยอะกันดีเนี่ยไปที่อื่นเลยกัน เฮ้ย โอ้ยมันสู้ไม่ได้ อ้าวเราจะกลับไปที่เดิมเฉย เลยนี่หว่า อ้าวมันตายอยู่ดีนี่หว่า นึกว่ามันจะรอดไปได้ที่ไหนได้มันโดนนี่ยิง อ้าวไอ้น้องเจอเจอพี่ จะลงมาเก็บปืนไม่ได้เก็บละ เฮ้ยไม่ไอ้ยิงไม่โดนได้ไงอ่ะ ฮะยิงไม่โดนได้ไง โอ้โหเกือบ เป้านี่จ่อมาแล้วอ่ะ ยิงไม่โดนได้ไง แล้วกลับมาขอของที่เดิม ไม่น่ามาเลยกู อื้อหือ มีเวกเตอร์ที่น่าเก็บมากแต่เก็บไม่ได้ ตามมาแล้ว
自杀形态。
เออมัน ไม่เนียน อุ้ยมีคนลงอีกอืม ลงบ้านนี้เลยแล้วกัน โอ้ยอือหือ ไม่ต้องซ้ำก็ได้ มี มีแต่ เอส เอ็ม จี โอ้ย
正在使用绷带。
มีข้างบนอีกนะ โอ้ยไม่ได้เล่นเลย โอ้โหแต่ละคน ไม่น่าตามเลย เฮ้ยจู่ๆก็โผล่มา โอ้ติดอีกอุ้ยอื้อหือ เฮ้ย โอ้ถามจริง มันวาร์ปมาได้ยังไงเมื่อกี้ไม่เห็นด้วยซ้ำ จู่ๆก็โผล่มา ร้อยวันวันปีปิงไม่ค่อยไม่เคยขึ้นเลยนะ กูไม่ได้เล่นเอาอะไรสนุกขนาดนั้นหรอก กูไม่ได้เล่นชิงแชมป์โลกหรอก กูเล่นมันนี่กูเล่นสนุก เกมนี้ทำไมครับ เกมนี้สนุกนะ เล่นน้ำเยี่ยเลย ปวดหัวเนี่ย โอ้ย อันนี้คน ดูเหมือนจะมีแต่บอทนะ แต่ก็มีคน
自杀形态。
สเต็ปเหมือนไม่ใช่ newbie ธรรมดาเลย ทำอะไรผมเมื่อกี้นี้
命中敌人。自杀形态。
เฮ้ย จะ reload ไม่ได้จะนี่ยา โอ้ยกดอะไรไม่ค่อยโดนเลยเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าแบบเมื่อกี้ยังไม่ได้โผล่เลยมันยิงได้ไงอ่ะโอ้ย คือไม่ได้อยากเก่งขึ้นหรอก อยากเล่นแค่นี้ก็พอแล้วนะ ธรรมดา basic basic กูไม่ต้องการเก่งขึ้นละ ถ้าเราเก่ง มันต้องมีคนเก่งกว่าเราอยู่แล้วใช่ โอ้ย หยุดยิงทำไมเมื่อกี้นี้ จะหนีกูไปทำไมวะนี่ คือแบบเมื่อกี้กูสามารถจัดการแม่งโดยแม็กเดียวได้เฮียกูเสือกไปหยุดยิง
安全区正在移动。
เออแล้วกลับมาที่เดิมเนี่ย อ๋อฮะ ไอ้เฮียนี่ก็ กูยิงซะ เอ้าเฮียแม่งลุกขึ้นมาพอดี
新的安全区已经出现。安全区正在移动。作战装备空投中。
อ่า
新的安全区已经出现。
ไม่รอดอยู่ดีแหละไอ้โนมนอกวงอะ
已呼叫 U A V 支援，安全区正在移动。新的安全区已经出现。
วายโดนหลอก
安全区正在移动。
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ วายโดนหลอกอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่กูต้องมาเล่นโหมดธรรมดาแล้วเนี่ย <laughs> แม่งไปเล่นแรงไม่ได้แค่ต้องมาเล่นโหมดธรรมดา เฮ้ยรู้งี้ค้างไว้ที่ปรมาจารย์หนึ่งดีกว่า